สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนค่ะ นั่นก็คือวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน ปี 2566 ค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายน ปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในระยะครึ่งเดือนแรกนี้นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กันยายนเนี้ยนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรมาเป็นราชาโชค ชาวกันย์หลายๆคนนะคะ เจอวิกฤตทางการเงินนะในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์เล็งกันกับดาวพระเสาร์ต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินเข้ามา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก มีปัญหาเกี่ยวกับด้านจิตใจ เกิดความเครียดต่างๆนานานะคะ เพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั้งดาวพระศุกร์และทั้งดาวพระอังคารต่างเล็งกันกับดาวพระเสาร์เกิดวิกฤตต่างๆมากมาย แต่ในระยะนี้เริ่มจะดีขึ้น เริ่มจะฟื้นตัว เพราะดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรมาเป็นราชาโชค และไม่ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์แล้ว จะมีข่าวดีมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามาค่ะ ใครที่ทำการค้าการขายโดยเฉพาะการค้าขายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องอุปโภคบริโภค น้ำอาหารเครื่องดื่ม พวกของสวยงาม คลินิกเสริมความงาม รวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะคะ ก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาได้ลาภปาก ได้ทานอาหารอร่อยนะคะ ได้ของสวยๆงามๆเข้ามาในบ้าน มีเกณฑ์ซื้อของใหม่เข้าบ้านแบบนี้ก็ได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ซึ่งสมายมองว่าเป็นจังหวะที่ดีทีเดียวสำหรับตัวคุณนะคะ ใครที่เคยมีปัญหาจุกจิกใจจะคลี่คลายได้ไกลเกลี่ยได้ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเจรจาในเรื่องของการเงินได้ดี เจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ได้ดีใครมีปัญหาคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลหรือใครมีความขัดแย้งภายในกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner มีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวมีความขัดแย้งกับคู่ภรรยาหรือคู่สามีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือผลประโยชน์ช่วงนี้คุยได้ชาวกันย์จะมีทักษะที่ดีในเรื่องของการพูดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วยิ่งในจังหวะที่ดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคมันหมายถึงเสน่ห์มันหมายถึงคนฟังมันหมายถึงจะมีคนฟังนะคะมันหมายถึงความน่าเชื่อถือด้วยเช่นเดียวกันในช่วงนี้เหมาะที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะเพราะฉะนั้นขัดแย้งกับใครพยายามเคลียร์ในระยะนี้เลยแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเป็นบุคคลที่ช่วยคนอื่นไกล่เกลี่ยนะหมายถึงว่าให้คุณไกล่เกลี่ยในเรื่องของคุณเองนะคะและไม่พอเท่านั้นค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภมาแบบคาดไม่ถึงเพราะคำว่าราชาโชคนั้นแปลว่าได้มาแบบง่ายๆไม่ต้องลงทุนลงแรงเยอะนะคะไม่ต้องเหนื่อยเยอะก็ได้มาแล้วมันเป็นลักษณะนี้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์จะมีช่องทางทำเงินพิเศษจะมีช่องทางในการหารายได้พิเศษใครอยากจะหาจ็อบเสริมจ็อบพิเศษช่วงนี้เหมาะมากเลยทีเดียวงานใดที่เกี่ยวข้องกับงานทางไกลงานทางต่างประเทศนะคะจะมีมุมที่ดีรวมไปถึงงานออนไลน์ด้วยนะจะมีผู้ติดตามหรือว่าจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะมีองค์ความรู้ใหม่ๆนะคุณจะได้พัฒนาตัวเองคุณจะได้เพิ่มทักษะอะไรบางอย่างเข้ามาที่ตัวคุณเองนะคะการที่เราเรียนรู้ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยมันจะสร้างโอกาสให้ตัวเรามากมายเลยทีเดียวนะคะเรื่องของการเงินการทองสมัยมองว่าเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวนะคะอย่างที่บอกไปว่าดาวพระศุกร์ดาวการเงินเป็นราชาโชคนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของการงานนะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับงาน ลับๆงานเบื้องหลังอย่างเช่นการที่คุณไปดีลงานลับๆกับผู้หลักผู้ใหญ่การที่คุณติดต่อลับๆกับลูกค้าท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าธุรกิจออนไลน์ไปเลยก็ได้จะส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จรวมไปถึงช่วงนี้นะคะต้องย้ำเน้นนะว่าช่วงนี้นะชาวลัคนาราศีกันย์จะมีข่าวดีเกี่ยวกับคนที่ทำงานสีเทานะคะจะมีข่าวดีเข้ามานะหรือว่าใครที่กำลังซุ่มเงียบทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีมุมที่ดีแต่อย่าไปเล่าบอกใครเยอะเท่านั้นเองช่วงนี้ต้องรู้จักสงบปากสงบคำอย่าเปิดเผยมากอย่าไปเล่ามากนะคะไม่อย่างนั้นคนรู้เยอะขึ้นมันเหมือนกับมาขัดโชคขัดลาภต่อตัวคุณนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับความเชื่องานแปลกงานใหม่งานนวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีมุมที่ดีเช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีกันย์ถ้ามีโอกาสทำบุญสามารถขอโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้เลยนะคะในระยะนี้มีเกณฑ์ได้รับการอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ถือว่าในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันมีเสน่ห์เนื้อหอมมาก ดึงดูดมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะใครที่โสดอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ และมีมากกว่า1คนด้วย และใครนะคะที่จะไปจีบไปชอบคนอื่น มีโอกาสที่จะได้คุยได้สานสัมพันธ์ บางทีเราอยากจะจีบใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะไม่คุยกับเราก็ได้นะ หรือว่าเขาอาจจะเมินเราไปเลย เขาอาจจะตีตัวออกห่างไปเลย แต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้เนี่ยเขามีเกณฑ์แบบอยากคุยอยากลองดูอยากเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้สานสัมพันธ์ดีๆต่อกันนั่นเอง ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักนะคะ เป็นช่วงที่คู่และคุณนั้นใช้เงินเยอะมากนะคะ อาจจะมีการใช้เงินไปกับการเดินทาง ใช้เงินไปกับบ้านรถ ใช้เงินไปกับเรื่องส่วนตัวของคุณเอง ใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของบุตรหลานก็ตามแต่มันจะมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เข้ามาแทรกในชีวิตคู่ชีวิตความรัก ก็ต้องพยายามประคับประคองให้ดีนะคะ พูดกันด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ใส่กันนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบาย เกี่ยวกับระดับฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนโดยเฉพาะคนเพศหญิงนะอย่างเช่นพวกระบบสืบพันธุ์ต่างๆด้วยนะเต้านมมดลูกรังไข่อะไรอย่างเงี้ยดูให้ดีนะคะ ใครมีเวลาก็อยากจะแนะนำให้ไป check up ร่างกายเป็นประจำทุกปีค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าชะล่าใจให้ดูแลเรื่องอาหารการกิน การดื่มน้ำการพักผ่อนด้วยนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกัน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ